Lida Tarot สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อที่เพื่อนๆนะคะ แนะนำกันมาในคอมเมนต์นะคะว่าถ้าเราหายไปจากชีวิตเขา เขาจะรู้สึกยังไงและจะเป็นยังไงนะคะก๊อฟก็มีเวลาก็ทำให้แล้วนะคะ ครั้งนี้เนาะเดี๋ยวลองเข้ามาเล่นกันดูนะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆท่านพี่ๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง Lida Tarot นะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ก๊อฟนะ ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะ ยังไงก๊อฟฝากด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะ เพราะว่า ก๊อฟอะก็คือตั้งใจทำคลิปให้มันออกมาอย่างดีที่สุดนะคะ ในทุกๆคลิปนะ ยังไงฝากกันนิดนึงนะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟัง เรารู้สึกว่าโอเค มันค่อนข้างที่จะตรงหรือว่าก็ค่อนข้างที่จะแบบอ่านไพ่ได้พลังงานแบบคล้ายคลึงกับตัวคุณนะคะ ช่วยฝากกด Subscribe ติดตามก๊อฟนะคะ เป็นกำลังใจให้ก๊อฟหน่อยนะ แม่หมอจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้ดีต่อๆไปนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะคะ ทั้งในเรื่องการเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ หรือ บางคนก็มาช่วยทำ time stamp ให้ก๊อฟหรือว่ามาให้กำลังใจดีๆกับก๊อฟนะคะ ทุกคอมเมนต์ก๊อฟพยายามไล่อ่านทุกคอมเมนต์แล้วตอบทุกคอมเมนต์ก๊อฟให้ความสำคัญกับทุกๆคอมเมนต์และทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามก๊อฟนะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆไปนะคะ ฝากกดติดตามด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้ก๊อฟมี3กองให้เลือกนะ มีน้องจักรยาน ดอกไม้สีชมพูนะ แล้วก็มีดอกกุหลาบสีม่วง สวยมากเลยเห็นไหม ต่อมากองที่3เป็นน้องจักรยานดอกไม้สีม่วงนะคะ ถ้าเลือกกันได้แล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผู้ที่เลือกกองที่1นะคะ น้องจักรยานดอกไม้สีชมพูนะว่า ถ้าเกิดคุณตัดสินใจหายไปจากชีวิตคนคนนั้นจริงๆอะค่ะ เขาจะเป็นยังไงและจะรู้สึกยังไงบ้างก๊อฟสับไพ่ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันเลยนะคะ The Chariot ค่ะ <coughs> High Priestess Two of Cups The High Priest ก็คือ The Hierophant นั่นแหละค่ะสำหรับนี้นะคะ Seven of Wands และ Queen of Cups อ่ะ เราบอกได้เลยนะว่าถ้าเกิดคนกองนี้นะคะ ที่เข้ามาเลือกกองแรกนะ ถ้าคุณตัดสินใจออกจากชีวิตเขาจริงๆ คนคนนี้ไม่มีทางยอมปล่อยคุณไปแน่นอนค่ะ นะไพ่ที่ออกมาเนี่ย เขาจะทนไม่ได้เลย เขาจะตาม <laughs> เขาจะตาม เขาจะทำทุกวิถีทาง มีไพ่ The Chariot เห็นไหมคะ เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเอาคุณกลับคืนมา ให้มาอยู่ในชีวิตเขามาเป็นคนรักของเขาเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าคนคนนี้ ในเวลาที่มีคุณอยู่เขาอาจจะไม่ได้ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ เห็นไหม มีไพ่ The High Priestess นะคะ เขาอาจจะให้ความรู้สึกที่คุณแบบมองแบบไม่รู้ว่าเขารักคุณหรือเปล่า หรือเขาต้องการคุณหรือเปล่า เหมือนคุณเป็นคนในความลับของเขาเลย แต่จริงๆแล้วคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ไม่ชอบแสดงออกมากกว่านะคะ ในใจลึกๆของเขาอ่ะ เขามีความรักให้คุณมาก ก็ไก่ล้านตัว เพราะคุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะ มีไพ่ Two of Cups ขึ้นมานะจ๊ะ คนกองนี้นะ ถ้าในกรณีคุณหายไปจากชีวิตเขาจริงๆ เขาทนไม่ได้ค่ะ คนคนนี้เขาอยู่ไม่ได้แน่นอน เขาจะเป็น The Chariot เขาจะควบม้าขี่ม้ายกขาแล้วเห็นไหมคะ ตามหาคุณ เพราะคุณอ่ะเป็นกุญแจสำคัญในชีวิตเขา The High Priestess เห็นไหมคะ คุณคือคนที่เขาคิดไว้อยู่แล้วว่าคุณนี่แหละ คนที่จะมาไขหัวใจเขาเข้าไปอยู่ในชีวิตเขา เป็นคนที่เขาต้องการให้คุณน่ะ ใช้ชีวิตร่วมกันกับเขา คุณเห็นไหมคะ ไพ่ The High Priestess Deck นี้สำหรับนี้ เป็นไพ่ชู2นิ้วเห็นไหม <laughs> สู้ตายค่ะ นะ เขาสู้ตายแล้วเขาก็สัญญาว่าเขาจะไม่มีทางปล่อยความรักครั้งนี้ให้หลุดลอยไป เห็นไหมคะ มีแบบแอบแบบชู2นิ้วด้วย เห็นไหมจ๊ะ นะ เขาจะพยายามทำทุกวิถีทาง ไม่ว่าคุณจะหนีเขาไปไหน คุณจะหายไปจากชีวิตเขาอะไรยังไงก็แล้วแต่ คนคนนี้มีไพ่7ไม้เท้า ไพ่กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะคะ เขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณกลับคืนมา เพราะอะไรคะ เพราะเขารักคุณค่ะ เขามองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงที่แบบ เป็นผู้หญิงที่เขารักอะ่ะ เห็นไหม มันมาขยายไพ่2ถ้วย มันเป็นอะไรที่แบบกองนี้โอ้โห น่ารักอะ่ะ แต่เวลาอยู่ก็ทำเหมือนไม่เห็นค่าคุณนะนะ แต่เวลาคุณจะไปนะ คนคนนี้ทนไม่ได้เลยค่ะ บอกเลยว่าทนไม่ได้ จะตามแบบทุกวิถีทาง แล้วก็จะตามแบบชาริออตเลยอะค่ะ จะไกลขนาดไหนอะไรขนาดไหน ฉันก็จะตามเธออะไรประมาณนี้นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนแบบ ทางไกลก็ได้ มีระยะทางห่างกันก็ได้ หรือเป็นคนในเครื่องแบบ เป็นข้าราชการนะ เป็นทหารตำรวจ เป็นใครก็ได้อะค่ะ ที่แบบว่า อาจจะอยู่ในธาตุไฟกับธาตุน้ำนะคะ หรือลัคนาราศีกรกฎก็ได้นะคะ ธาตุน้ำก็มีน กรกฎพิจิก ธาตุไฟนะคะ ก็จะเป็นเมษสิงห์ธนูได้นะ แต่คุณทั้งคู่รักกันนะคะ เป็น Two of Cups คุณหนีกันไม่ได้หรอกค่ะ เพราะคุณเป็นคู่กันนะ เขาจะแบบควบม้าเลยค่ะ เห็นไหม ควบม้าเร็วเลยค่ะ ไม่ว่าจะแบบ จะค่ำมืดดึกดื่น จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไร เห็นไหม ยกม้า ขาม้ายกกระดกไปแล้วค่ะนะ เขาก็จะมุ่งหน้าไปหาคุณ เขาไม่ยอมปล่อยคุณแน่นอน คนคนนี้ เพราะเขาสู้ตายค่ะ เขาจะยอมสู้กับอุปสรรคไม่ว่าอะไรมาขวางกั้นกับความรักครั้งนี้นะคะ เห็นไหม High Priestess ยกนิ้ว2นิ้วชู2นิ้วสู้ตาย กับความรักครั้งนี้จะพยายามทำทุกวิถีทางที่ให้ได้คุณกลับคืนมา เพราะคุณคือคนที่เขารัก คุณเป็นที่รักของเขา คุณคือผู้หญิงที่ดี คุณคือผู้หญิงที่ เขาตัดสินใจแล้วแหละว่าคุณคือคู่ชีวิตเขา เขาปล่อยคุณไปไม่ได้ ต่อให้ที่ผ่านมา เขาจะให้สถานะที่ดูแบบ ไม่ชัดเจนกับคุณอะไม่ค่อยเปิดเผยตัวคุณอะไรประมาณนี้แต่คนคนนี้เขารัก นะ ถ้าเขาสมมุติถ้าคุณหายไปจริงๆ แล้วเขาไปตามคุณกลับมาได้ ทีนี้แหละค่ะ เขาจะแสดงความรักความลึกซึ้งความชัดเจนให้คุณทุกอย่างอ่ะ เป็น Two of Cups เห็นไหม Queen of Cups มาขยาย Two of Cups คุณเตรียมรอความรักได้เลยค่ะ จากคนคนนี้นะ เพราะเขาจะพยายามทำทุกวิถีทางให้ได้คุณกลับมา ถ้าในกรณีคุณณเวลานี้มีการแบบคุณหายเงียบไปแล้วหายไปจากชีวิตเขาเดี๋ยวคนคนนี้เขาจะพยายามตามหาคุณ เขาจะพยายามไปตามคุณกลับมาใช้ชีวิตร่วมกับเขามาเป็นคนรักของเขาให้ได้ อันนี้ก็คือเป็นพลังงานของผู้ที่เลือกกองแรกนะคะ ก็ยังไงฝากกดติดตามให้กอบด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง Lida Tarot ด้วยใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามให้กอบหน่อยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ เป็นดอกกุหลาบสีม่วง สวยมากเลย ก๊อฟชอบมาก สีม่วง นะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า คนที่คุณนึกถึงถามถึงอ่ะ ถ้าเกิดคุณตัดสินใจหายไปจากชีวิตเขาจริงๆอ่ะ นะ เขาจะเป็นยังไงบ้าง ใบแรกค่ะ The Shadow Side ใบที่2 Seven of Cups ใบที่3 Two of Pentacles ใบต่อมา Ten of Swords ใบต่อมากามา และใบสุดท้าย Queen of Wands คนคนนี้นะ ถ้าคุณหายไปจากชีวิตเขาจริงๆ เขาจะสรรหาทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อที่จะมาหยุดรั้งคุณ ไม่ให้คุณไป คุณเห็นไหม ผู้ชายคนนี้ ถ้วยอยู่ข้างหลังเขาเต็มเลย ถ้าเป็นไพ่สำรับอื่น เขาจะหันหลังให้เราแล้วเขาไปเลือกอะไรต่ออะไรไม่รู้กี่ถ้วย แต่ไพ่สำรับนี้คนคนนี้หันมาแล้วก็ บอกกับคุณว่าอย่าจากฉันไปนะ อะไรประมาณนี้ เหมือนกับเหนี่ยวรั้งอะค่ะ อย่าไปจากฉันนะ ฉันไม่ยอม อะไรประมาณนี้ คุณไปไหนไม่ได้ เขาจะหา option มาแบบ offer คุณนะคะ เขาจะหาแบบสารพัดวิธีหาไอ้นู่นไอ้นี่เพื่อที่จะมาดึงคุณให้คุณอยู่ตรงนี้ เพราะเขาจะไม่ยอมเสียคุณไป เขาเอื้อมมือมาเห็นไหมว่า อย่านะ อย่าไปจากฉันนะ อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เราอ่านตามหน้าไพ่นะ มันอาจจะ over acting นิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ นะ ต่อมา คนคนนี้ ถ้าคุณหายไปจากชีวิตเขา เขาจะรู้สึกได้เลยค่ะว่า มันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนเขาว่าเฮ้ย ที่ผ่านมาเราทำอะไรกับคนคนนี้ไม่ดีไปหรือเปล่า เขาจะมองเห็นภาพเลยค่ะว่าเขาเคยทำนิสัยแย่ๆกับคุณ เขาเคยทำไม่ดีกับคุณ คุณเห็นไพ่ใบนี้ไหมคะ The Shadow Side คุณจะเปรียบเสมือนกระจกเลยค่ะ ที่ส่องเขาให้เขาเห็นตัวตนให้เขาเห็นถึงความที่เขาเคยทำแย่ๆกับคุณไว้ คุณไปสลับพลังงานกันได้เลยนะคะ ดูได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายได้ทุกเพศเลยนะคะ แล้วก็ไปสลับพลังงานกันเอาเองว่าใครเป็นคนทำใครนะคะ คุณจะเปรียบเสมือนกระจกที่ส่องให้เขาเห็น ทุกอย่างในตัวเขาว่าที่ผ่านมาเขาทำดีหรือทำไม่ดีกับคุณมากน้อยแค่ไหน เห็นไหมคะ แล้วมันก็จะมีแบบเป็นเหมือนแบบปีศาจเป็นผีอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นเหมือนวิญญาณมันหลอกหลอนเขา เขารู้สึกว่า มันหลอกหลอนเขาถ้าไม่มีคุณเขารู้สึกเขาอยู่ไม่ได้อะค่ะ มันหลอกหลอนในจิตวิญญาณเขาในความรู้สึกเขา เพราะในภาพในมโนภาพเขาคือเขายังเป็นภาพความทรงจำของคุณอยู่ตลอดเวลาถ้าไม่มีคุณจริงๆนะคะ หรือแม้แต่ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่กับคุณแล้ว หรือคุณออกไปจากชีวิตเขาแล้วก็แล้วแต่คนคนนี้นะ เขายังทำใจไม่ได้นะคะ เขายังหลอนอยู่กับภาพเดิมๆ ภาพจำเดิมๆที่เขาเคยมีคุณอยู่ นะ ณ เวลานี้ แล้วเดี๋ยวเขาจะพยายามหาทุกวิถีทางหาทุกอย่างมา offer คุณ นะ เขาจะพยายามที่จะให้คุณน่ะกลับมาอยู่กับเขาให้ได้2เหรียญ นะคะ คนคนนี้อาจจะไปไปกลับกลับกับคุณมาหลายรอบแล้วอะค่ะ ไปไปมามาเดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเขาก็จะพยายามทำให้คุณกลับมาอยู่ในชีวิตเขาเหมือนเดิมค่ะ คนคนนี้เขาจะหา option มาแบบ มา offer คุณเยอะมาก แก้วแหวนเงินทองพาไปกินข้าว เขารู้ว่าคุณชอบอะไรเขาจะสรรหามาให้ เพราะเขาไม่ต้องการให้คุณไป เขาบอกให้คุณหยุด คุณอย่าไปจากเขา นะ ณ ตอนนี้นอนแน่นิ่งตายแล้วค่ะ นะคะ คนคนนี้ถ้าตอนนี้คุณหายไปแล้วจริงๆเขาตายแล้วค่ะ นอนโดนดาบแทงข้างหลังอยู่เห็นไหมคะ เขาเจ็บปวดมากอ่ะ เขาเจ็บปวดมาก ถ้าเกิดเขาไม่มีคุณเขาโคตรเสียใจอ่ะ คนคนนี้เขาทำใจไม่ได้แล้วเขาก็หลอนมากๆเลยค่ะ เหมือนกับเขาแบบ มันเป็นภาพจำภาพหลอน ถ้าเขาไม่มีคุณอ่ะ เขาอยู่ไม่ได้จริงๆนะ เจ็บปวดมาก มาขยายไพ่เนี่ย The Shadow Side เนี่ยค่ะ ไพ่10ดาบ เขามองว่านะเวลาเนี้ย ถ้าคุณหายไปจากชีวิตเขาแล้ว หรือยังไม่หายก็แล้วแต่ หรือในอนาคตคุณคิดจะไปจากเขา คนคนนี้จะสำนึกได้ทันทีเลยค่ะว่าเอาละ ฉันเจอกับผลกรรมละ ที่ฉันเคยทำกับคุณไว้ ฉันได้รับกรรมแล้วที่ฉันเคยทำอะไรต่างๆนานาที่ทำให้คุณรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีจนต้องเดินออกไปจากเขา อดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะทำเรื่องราวอันเจ็บปวดแสนสาหัสกับคุณไว้ไม่รู้กี่เรื่องกี่ราวที่เขาทำให้คุณรู้สึกแย่ คนคนนี้ถ้าคุณไม่มีคุณอยู่ตรงนี้นะ เขาจะมองว่ามันคือกรรมที่เขาจะต้องมาพบเจอ เพราะมันเป็นไพ่กามานะคะ เป็นไพ่กรรม คนคนนี้เขาจะรู้สึกว่าเขาได้รับกรรมแล้ว เขาเรียนรู้แล้ว เขารู้แล้วว่าผลกรรมมันคืออะไร มันมาจากใคร มันเกิดมาจากใคร เพราะเขาเป็นคนทำนั่นเอง ทำให้คุณต้องเดินจากไป หรือคุณต้องหายเงียบไปจากชีวิตเขา นะคะ เขาจะเจ็บปวดแล้วเขาก็จะหลอนมากกับภาพเดิมๆนะคะ การที่ไม่มีคุณอยู่มันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกเขาอยู่ไม่ได้อะเขาเจ็บปวดแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นผลกรรมที่เขาเคยกระทำกับคุณไว้ แล้วคนคนนี้นะคะ สิ่งที่เขามองคุณคือเขามองคุณ เขาจะมองเห็นเลยว่าที่ผ่านมาเขาว่ารู้สึกดีกับคุณ เขาเพิ่งมาค้นพบตัวเขาเองว่า คุณคือผู้หญิงที่มีค่าที่สุดสำหรับเขา คุณคือคนที่เขาอยากจะสานสัมพันธ์เป็นจริงเป็นจังด้วยนะคะ อยากจะให้เป็นคู่ชีวิตเขา เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ เป็นผู้หญิงที่เก่ง และมีความอ่อนโยนในตัวเอง เป็นผู้หญิงที่มีไฟและมีความสามารถ ทั้งในเรื่องหน้าที่การงาน ทั้งในเรื่องแบบการดูแลห่วงใยเอาใจใส่เขา เป็นผู้หญิงที่ มีทั้งมีพลังงานเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะมีทั้งความอ่อนโยน มีทั้งความแข็งแกร่งอยู่ในคนคนเดียวกันนะคะ คุณและเขาอาจจะมีพลังงานของคนธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุดินก็ได้นะ ตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้อาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ แล้วก็มีไพ่10 ดาบ 10 ดาบเป็นมิถุนตุลกุมได้ เป็นมีนกรกฎพิจิกได้เช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นธาตุลมเป็นธาตุดินได้ กันพฤษภมังกรได้นะคะ บอกเลยว่าคนกองนี้นะ ถ้าในกรณีคุณไปจากชีวิตเขาจริงๆ เขาจะเจ็บปวดมาก แล้วเขาจะจำแบบว่าเขาจะหลอนกับภาพที่ไม่มีคุณมากๆนะคะ แล้วเขาก็มองว่าเขาได้รับผลกรรมที่เขาเคยกระทำกับคุณแล้ว แต่เขาจะไม่มีทางยอมปล่อยคุณไป เขาจะหาทางทำให้คุณกลับมาอยู่ในชีวิตเขาเหมือนเดิม มีไพ่2เหรียญ นะคะ คุณกับเขา เขามองว่ายังไงเขาก็ต้องให้กลับมาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เพราะเขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ รู้สึกรักคุณมาก พอเวลาจะเสียคุณไปจริงๆทำใจไม่ได้ เดี๋ยวจะไปสรรหาเนี่ยถ้วยไม่รู้กี่ถ้วย7ถ้วยอะค่ะ สารพัดเลยมา offer คุณ มาดึงคุณกลับไป นะ อันนี้ก็เป็นพลังงานของไพ่กองที่2นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ก๊อฟด้วยนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะ ใครยังไม่ได้ติดตามช่อง Lida Tarot ฝากเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้เข้ามาดูกันนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูผู้ที่เลือกไพ่กองที่3 เป็นน้องจักรยานดอกไม้สีม่วงนะคะว่า ถ้าเกิดคุณหายไปจากชีวิตเขา เขาจะรู้สึกยังไงแล้วเขาจะทำยังไงนะคะ เขาจะเสียใจไหมจะรู้สึกแบบแย่ไหม ก็เปิดไพ่ไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานเขากันเลยนะคะ ใบแรก 6 เหรียญค่ะ Six of Pentacles The Moon Five of Pentacles The Sun Five of Wands และ Six of Wands คนคนนี้นะคะ <coughs> ถ้าเขาไม่มีคุณในชีวิตแล้วนะ เขาจะรู้สึกว่าเขาขาดหายไป สิ่งที่เขาเคยได้รับการเติมเต็มจากคุณนะคะ มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน มันไม่ได้เหมือนเก่า มันเหมือนกับขาดหายไปบางสิ่งบางอย่าง เพราะมีไพ่6เหรียญขึ้นมานะคะ คนคนนี้เขาจะรู้สึกว่า เขารู้สึกเจ็บปวด เขารู้สึกแต่เขาจะเป็นคนที่ไม่แสดงออกนะ เขาจะเก็บเป็นคนเก็บความรู้สึกอะค่ะ เป็น The Moon เขาจะรู้สึกยิ่งเวลากลางคืนเขาจะเครียดมาก คนคนนี้นะ เขาจะคิดมาก เขาจะคิดถึงคุณมากๆ เขาจะรู้สึกเปล่าเปลี่ยวแบบอุลาค่ะ แบบเดียวดาย โดดเดี่ยว เหมือนกับไพ่ The Moon กับ5เหรียญมาต่อกันเห็นไหมคะ เหมือนเขาอ้างว้างอะค่ะ ถ้าเขาไม่มีคุณเขาจะรู้สึกแบบ คนที่เคยแบบมีความรู้สึกดีๆให้กัน คนที่เคยอยู่ด้วยกัน คนที่เคยคุยกันทุกวัน แต่อยู่มาวันหนึ่งเกิดไม่มีคุณอะเขารู้สึกว่าเขาเดียวดาย เขาโดดเดี่ยว เขาอ้างว้าง เขารู้สึกแบบ เขาไม่โอเคกับความรู้สึกตรงนี้ ยิ่งเวลากลางคืนนะคะ เขาจะคิดถึงคุณมากๆนะ เพราะว่าความรู้สึกในใจเขาอะ เขาขาดคุณไม่ได้ จริงๆแล้วนะคะ เขาทะเลาะกับตัวเองนะ คนคนนี้ ว่าจริงๆแล้วเขาอะ จะทำยังไงต่อดีกับสถานการณ์ครั้งเนี้ย เขากำลังคิดอยู่ว่าเขาจะต้องไปตามคุณกลับมา เพราะคุณนะคือ The Sun ของเขา เห็นไหม เป็นไพ่ The Sun มาขยายไพ่ Six of Pentacles ที่ผ่านมาตัวคุณอาจจะเป็นคนที่คอยเติมเต็มความรู้สึกให้กับเขา เป็นผู้ให้กับเขา ไปสลับพลังงานกันได้นะคะ ดูได้ทุกเพศนะคะ ทางผู้หญิงผู้ชายแล้วก็เพศอื่นๆ ดูได้ทุกเพศนะคะ ตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้ อาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุนะคะ คุณอาจจะเด็กกว่าเขา หรือเขาอาจจะเด็กกว่าคุณ จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นผู้ให้อยู่เสมอ เป็นผู้เสียสละ เป็นคนที่เติมเต็มอยู่ตลอดเวลา อาจจะช่วยเหลือกันเรื่องเงินทองด้วยนะคะ แต่เขามองว่าคุณน่ะ เป็นแสงสว่างของเขา เป็นคนที่สดใส เป็นพลังงานดีๆในชีวิตเขา ที่เวลาเขาอยู่กับคุณแล้วเขาได้รับพลังงาน energy บวกๆ มากๆ คุณมาเติมเต็มความสุขความหวังให้กับเขามากๆ แต่เมื่อไม่มีคุณน่ะ เขาเป็น The Moon ค่ะ กับเป็น Five of Wands ในหัวเขาตีกันตอนเนี้ยนะคะ เขาตีกับตัวเองค่ะ ตีกับความคิดความรู้สึกตัวเอง เขาไม่ได้ตีกับคุณนะ เพราะตัวคุณนะเวลานี้อาจจะไปแล้วก็ได้ อาจจะเดินออกไปแล้วก็ได้ นะคะ หรืออาจจะยังอยู่ก็ได้ แต่กำลังจะตัดสินใจไปจากเขา คนคนนี้ไม่ยอมนะคะ ถ้าไม่มีคุณคนคนนี้จะรู้สึกจะคิดได้เลยค่ะว่ามันอ้างว้างมันโดดเดี่ยวมันเดียวดาย เขากำลังตีกันในหัวเขาว่าเขาจะทำยังไงดีถึงจะเอาคุณกลับมา เพราะเขารู้แล้วว่าคุณคือเดอะซันของเขา คุณเป็นที่รักของเขา คุณคือทุกอย่างของเขา คุณคือสิ่งที่มีค่าในชีวิตเขา เวลาที่เขาไม่มีคุณเหมือนตัวเขาตอนนี้เขาด้อยค่าไปเลย ไม่มีใครให้ความสำคัญกับเขา ไม่มีใครให้ค่ากับเขา เพราะที่ผ่านมาขอโทษนะคะ ที่ผ่านมาตัวคุณอะคือพยายามให้คุณค่ากับคนคนนี้มาก พยายามแบบเติมเต็มกับคนคนนี้มาก แต่คนคนนี้ดูเหมือนจะนิ่ง จะทำเป็นเฉยชาใส่คุณไม่สนใจนะคะ เหมือนกับ คุณต้องคอยเป็นผู้ให้อยู่ตลอดเวลาจนเขาเคยตัวค่ะ นะ ไปสลับพลังงานกันได้ จะเป็นเขาหรือคุณก็ได้นะคะ เป็นเพศไหนก็ได้นะ แต่พอเวลาไม่มีคุณขึ้นมา คนคนนี้รู้สึกค่ะ สำนึกค่ะ คิดได้ นะ แล้วเขาจะไปเอาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณมาเป็นเดอะซันของเขา จะให้เขาสูญเสียอะไรเงินทองมากมายขนาดไหน จะสูญเสียสิ่งอื่นๆที่มีค่าในชีวิตเขามากมายขนาดไหน เขาก็ไม่สนใจแล้วค่ะ ณ เวลานี้ เขาจะทำทุกวิถีทางให้ได้คุณมา คุณอาจจะมีความต่างกันในเรื่องของวัยก็เป็นได้นะ คนกองเนี้ย นะคะ วัยวุฒิคุณวุฒิ ความแตกต่างนะคะ ซึ่งนะไพ่ใบสรุปใบที่6ใบสุดท้าย คุณได้ Six of Wands คนคนนี้จะนำนะคะ ช่อมะกอกมาให้คุณนะ มีดอกไม้นะคะ จะนำความรักความโรแมนติกจะกลับวนกลับมาหาคุณจะมาเริ่มต้นใหม่นะคะ กับคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณจะได้รับชัยชนะ ในความรักครั้งนี้ เพราะคนคนนี้ขัดคุณไม่ได้ค่ะ จริงๆนะ เราอ่านจากพลังงานหน้าไพ่เลย ไม่อ่านแบบ เอาอกเอาใจใครอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าเราอ่านตามพลังงานเลยค่ะ ไม่มีแบบ มาแบบไอ้นี่แน่นอน นะคะ <coughs> มาแต่งเติมเสริมแต่งแน่นอน เพราะว่าพลังงานออกไปยังไง ถ้าดีเราก็บอกไม่ดีถ้าดีเราก็บอกว่าดี ถ้าไม่ดีเราก็บอกว่าไม่ดี แต่เนี่ยคือมันดี มันจุดจบมันดีค่ะ แล้วก็ดีทั้ง3กองด้วยที่มาเลือกนะคะ เริ่มต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันก็เป็นเรื่องแปลกนะ คนเราเวลาที่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้ความรู้สึกให้ความรักมากๆ มักจะไม่ค่อยเห็นค่า แต่พอไม่มีแล้วเนี่ยจะมาโหยหาจะมาเรียกร้องนะคะ อยากได้คืน เนี่ยแหละค่ะ มันก็เป็นแบบ มันเป็นสัจธรรมนะคะ ของความรัก เพราะฉะนั้น คนกองนี้กองที่3คุณไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าคุณหายไปจริงๆ คนคนนี้ตามคุณกลับแน่นอน แล้วเขาจะยอมทุกอย่าง ถ้าเขาเคยให้เงินให้ทองช่วยเหลือเรื่องเงินทองคุณนะ เดี๋ยวเขาจะเอามาเปย์คุณสุดฤทธิ์อะค่ะ เขาเป็นหนุ่มสายเปย์ เป็นสาวสายเปย์อยู่นะ เขาจะกลับมาให้ความมั่นคง ให้แสงสว่างในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ให้เวลาเขาตีกันในหัวเขาก่อน เขาตีกับตัวเองอยู่นะคะ ตอนนี้ว่าเขาจะทำยังไง แต่เดี๋ยวเขาจะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณ คุณจะได้รับชัยชนะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณจะ เดี๋ยวคุณจะได้รับแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ <coughs> ความรู้สึกดีๆจากคนคนนี้ค่ะ เขาจะกลับเข้ามาสานสัมพันธ์มาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ ก็ยังไงฝากกดติดตามก๊อฟกันด้วยนะจ๊ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันได้นะ นำเสนอ topic มากันได้นะคะ ถ้าก๊อฟมีเวลาก๊อฟจะรีบทำให้นะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายท่านก็แนะนำกันมาก๊อฟก็พยายามจะไล่ๆทำให้อยู่นะ เวลาก็ค่อนข้างน้อย แต่ก็จะพยายามแบ่งเวลามาทำคลิปกันให้ดูกันทุกวันนะคะ ถ้าถูกใจยังไงนะ เป็นกำลังใจให้ก๊อฟหน่อยนะคะ เพราะก๊อฟเพิ่งเริ่มทำช่องเอง ช่วยกด Subscribe ให้ก๊อฟด้วย เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ